สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2563 ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจของบาร์เซโลนาเหมือนเดิมครับวันนี้มีบทสรุปเกี่ยวกับรางวัล The Best FIFA Award 2020 นะครับซึ่งจัดโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่า FIFA ว่าลิโอเนลเมสซี่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับเจ้าตัวโหวตให้ใครรายละเอียดเกี่ยวกับงานประกาศรางวัลนี้เอามาฝากด้วยแล้วก็อนาคตของริกกี้ปูชครับหลังจากที่ในช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ลงสนามนะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับโรนัลด์คูมันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของปูชเป็นยังไงบ้างเริ่มมีทีมในยุโรปให้ความสนใจนักเตะคนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH123 หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศและก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นครับยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่าย123ช่วยขับลมในกระเพาะช่วยลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้นะครับผลิตจากสมุนไพร 100% อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับอ่ะมาลุยกันเลยนะครับก็ The Best 2020 ครับหรือว่านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่า มี 3 คนที่ มีชื่อเข้าชิงประกอบไปด้วยคริสเตียโนโรนัลโดของยูเวนตุสเลโอเนลเมสซี่ของบาร์เซโลนาแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก่อนที่งานประกาศจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเขามีการ เก็งคนที่จะได้รางวัลปรากฏว่าในช่วงของการเก็งเนี่ย โรนัลโดมีคะแนนโหวตนะครับ จากการคาดคะเนเนี่ยมากที่สุดรองลงมาเป็นเลวานดอฟสกี้แล้วก็ลิโอเนลเมสซี่อยู่ที่ 3 นะจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับการประกาศรางวัลอย่างเป็นทางการก็เกิดขึ้นแล้วคนที่รางวัลนี้ก็คือเลวานดอฟสกี้ครับเป็นการคว้ารางวัล The Best FIFA Men's Player สมัยแรกของเจ้าตัวนะครับก็เสียงเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เพราะว่าเลวานดอฟสกี้ได้ผลคะแนนโหวตเนี่ยไปทั้งหมด 52% นะครับ 52% นะก็คว้ารางวัลนี้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับไม่ผิดคาดเพราะว่าด้วยผลงานที่เลวานทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยยิงไป 50 กว่าประตูรวมทุกรายการมีส่วนสำคัญในการช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแฟนๆบาร์ซ่าได้เห็นมาแล้วในเกมที่เจอกันนะเลวานก็โดดเด่นจริงๆนะครับส่วนอันดับ2เนี่ยเป็นโรนัลโดนะครับ38แล้วก็อันดับ3เป็นลิโอเนลเมสซี่35นะคนอื่นๆก็ไล่ตามนี้เลยมาเน่เดอบรอยซาร่าเอ็มบัปเป้ เตียโก้เนมาฟานไดแล้วก็เซคิโอรามอสนะครับ นะส่วนรางวัลอื่นๆนะมีเนี่ยครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นมานูเอลนอยเออร์จากบาเยิร์นมิวนิก ตอนแรกนึกว่าบาเยิร์นจะกวาดทุกรางวัลนะครับแต่ปรากฏว่าโค้ชยอดเยี่ยมครับเป็นของเจเกนคล็อปนะกุนซือลิเวอร์พูลรางวัลนี้เนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่ามันจะแตกต่างจากบัลลงดอร์นะครับคือบัลลงดอร์เนี่ยเป็นนักข่าวผู้เชี่ยวชาญทำการโหวต 100% แต่ของฟีฟ่าเนี่ย นักข่าว กัปตันทีมชาติ แฟนโหวตเอาคะแนนจากหลายส่วนเนี่ยมาประกอบกันดังนั้น จะเป็นเจเกนคล็อป ก็ไม่ผิด เพราะว่ามันมีเรื่องของแฟนโหวตเข้ามาแล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลทั่วโลกเยอะมาก เยอะกว่าบาเยิร์นมิวนิกอยู่แล้วนะครับคือตัวของเจเกนคล็อปเองเนี่ยเขายังยอมรับเลยว่าเขาก็รู้สึก แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าคิดว่ารางวัลนี้จะตกเป็นของฮันซี่ฟลิกเฮดโค้ชบาเยิร์นมิวนิกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็อย่างว่านะมันเอาคะแนนจากหลายส่วนเข้ามารวมกันแต่ถามว่าเป็นคล็อปได้ไหม ก็เป็นคล็อปได้ครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบ30 ปี นะครับดังนั้นก็ มีเกียรติประวัติ คู่ควรกับการคว้ารางวัลเช่นเดียวกัน นะ ส่วนเรื่องของการโหวตนะครับในฐานะที่ ทั้ง 3 คน นะ เมสซี่เป็นกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาโรนัลโดเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็เลวานดอฟสกี้เป็นกัปตันทีมชาติโปแลนด์ทั้ง 3 คนก็เลยได้สิทธิ์ในการส่งคะแนนโหวตของตัวเองด้วยว่าจะเลือกใครนะครับ ในบทบาทนักเตะนี่นะครับขออนุญาตปิดรูปก่อน อันดับ 1 เมสซี่เลือกเนย์มาร์อันดับ 2 เลือกเอ็มบัปเป้แล้วก็อันดับ 3 เลือกเลวันดอฟสกี้หลายคนหยิบเอาไปเชื่อมโยงบอกว่าเฮ้ย เมสซี่เลือก นักเตะเปเช2คนเลยอะทั้งเนย์มาร์ทั้งเอ็มบัปเป้เลยแบบนี้เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมหรือเปล่าเมสซี่จะย้ายไปปารีสใช่ไหมเลือกแบบนี้คือ <laughs> โอ้หลายคนก็เชื่อมโยงเก่งเกินนะครับผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกเนย์มาร์ ก็เพื่อนสนิทเมสซี่ส่วนเอ็มบัปเป้ก็อันนั้นแหละพาเปเชเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศแล้วเขาก็หย่อนชื่อของเลวานไปด้วยเป็นอันดับที่3นะครับอาจจะมีแบบเอนไปทางเพื่อนสนิทของตัวเองบ้าง นะ โรนัลโดครับอันดับ 1 เลือกเลวานอันดับ 2 เลือกเมสซี่อันดับ 3 เลือกเอ็มบัปเป้ถือว่าปีนี้โรนัลโด ส่งคะแนนโหวตได้อย่างตรงความเป็นจริงเลยนะ แล้วก็ เลวันดอฟสกี้นะครับอันดับ1เนี่ยเขาเลือกเตียโก้อัลคันตาร่าอันดับ2เลือกเนย์มาร์แล้วก็อันดับ3เลือกเควินเดอบรอยเนี่ยครับเลวานก็เหมือนกันเห็นไหมเขาไม่ได้ใส่ชื่อทั้งเมสซี่ไม่ได้ใส่ชื่อทั้ง โรนัลโดด้วยแล้วก็เลือกเตียโก้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของตัวเองเนี่ยเข้ามาติด list อันดับที่1ดังนั้น การส่งคะแนนของเมสซี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเมื่อวานนี้เขาก็ใช้วิธีการ video conference นะครับไปหา ทั้ง3คนที่เข้าชิงรางวัลนี่เมสซี่ นะผูกไทยังไม่เสร็จเลย <laughs> เนี่ยครับเห็นไหมผูกไทยังเบี้ยวเลยดูก็รู้เลยคือ รีบแต่งตัวเพื่อมา video conference กับทางฟีฟ่าเนี่ยครับแล้วดูสีหน้าพี่โดเขาโดนแซวนะบอกโอ้โหทำสีหน้า <laughs> แล้วก็เลวานนะนั่งตรงกลาง นะครับเลวานก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าการคว้ารางวัลเนี้ย เคียงข้างเขาใช้คำว่าคว้ารางวัลนี้ โดยเอาชนะโรนัลโดแล้วก็เมสซี่ได้เนี่ยโอ้โห ถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุด ในชีวิตการค้าแข้งของเขาเลยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเลวานดอฟสกี้เลย นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเหมาะสมคู่ควรนะครับส่วนรางวัลนะ FIFA FIFPro Men's World 11 นะครับก็คือทีมยอดเยี่ยม 11 ตำแหน่งนะเรียงหน้าตามนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ครับของลิเวอร์พูลแบ็คขวาเทรนต์อาร์โน นะแบ็คซ้ายอัลฟองโซเดวีสคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นฟานไดกับรามอสนะครับมิดฟิลด์มีเควินเดอร์บรอยเตียโกอาคันตาร่าแล้วก็โจชัวคิมมิชแนวรุกมีเมสซี่เลวานแล้วก็โรนัลโดโห เป็นยอดทีมเลยนะ เป็นโคตรทีมเลยแล้วตำแหน่งสมดุลมากนะครับกองกลางเนี่ยคิมมิชเป็นตัวรับ นะเตียโก้เป็นตัวคุมจังหวะแล้วก็เดอบรอยเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก นะแนวรุกก็โหคนละสไตล์เลย3คน นี่คือทีมที่สามารถคว้าได้ทุกแชมป์อ่ะแต่ว่าคนเขา ติดใจตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะนอยเออร์เนี่ยได้เป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งปีแต่ พอเลือกฟิปโปเนี่ยกลายเป็นอลิซงเบเกอร์นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของแฟนโหวตนะเสียงจากคะแนนโหวตจากแฟนๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วแฟนลิเวอร์พูลก็เยอะมากๆไม่แปลกที่อลิซงเนี่ยเขาจะได้คะแนนมากที่สุดแล้วก็ติด list World Eleven เข้ามานะครับ โอเคครับผ่านพ้นไปนะสำหรับรางวัล The Best นะครับมาดูการจับสลากกันต่อเนื่องเลยนี่เป็นการประกบคู่ครับ ฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพที่ตอนแรกหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับยังมีอยู่นะก็จะแข่งขันเนี่ยวันที่ 13 มกราคมปีหน้านะครับ นะบาร์ซ่า จับมาเจอกับเรอัลโซเซดัดอีกแล้ว <laughs> เจอโซเซดัดอีกแล้วนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยคือเรอัลมาดริดครับเจอกับแอตเลติกบิลเบา ของคู่มาดริดกับบิลเบาเนี่ยจะเตะวันที่ 14 มกราคมนะครับตอนแรกเนี่ยจะบินไปแข่งขันกันที่ซาอุดิอาระเบียแต่ว่าสถานการณ์ของ COVID-19 ที่นู่นมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ฝ่ายจัดเขาก็เลยยกพลกันกลับมาจัดที่สเปนเหมือนเดิมโดยคู่ของบาร์ซ่าเนี่ยจะเตะในคอร์โดบาแล้วก็คู่ของมาดริดกับบิลเบาเนี่ยเตะในมาลากา นะมีแค่ 2 รอบนะครับรอบ semi-final แล้วก็รอบชิงชนะเลิศเลยนะรอบรองชนะเลิศ4ทีมสุดท้ายแล้วก็รอบชิงชนะเลิศคือจากปกติแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันจะใช้วิธีการเตะตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่เนี่ยเขาใช้วิธีการเอาอันดับ 1-4 จากฤดูกาลก่อนนะแล้วก็เอาแชมป์จากซีซั่นก่อนเนี่ยมาเจอกันเพื่อให้ขั้นตอนหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะ Spanish Super Cup นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เราก็มีลุ้นเช่นเดียวกัน อุสมันเดมเบเล่ครับหายเจ็บนะแล้วก็กลับมาลงทำการฝึกซ้อมได้อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้ Official ของสโมสรบาร์ซ่าก็เปิดเผยรูปภาพในการซ้อมของเดมเบเล่นะครับเป็นการแยกซ้อมเดี่ยวก่อนนะยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆนะครับเพื่อเรียกสภาพร่างกายเรียกความฟิตกลับคืนมาส่วนคำถามว่าเดมเบเล่จะพร้อมลงสนามเมื่อไหร่ถ้าแยกซ้อมเดี่ยวแล้วเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 3-4 วันก็ โปรแกรมนัดถัดไปนะครับเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับบาเลเซียน่าจะยังไม่ฟิตพอที่จะมีชื่อกลับมาลงเล่นได้อาจจะต้องเป็นนัดหน้า นะแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่ารอบนี้เจ็บแป๊บเดียวเองนะ10 กว่าวันก็สามารถกลับมาได้แล้ว นะครับก็ขอภาวนาให้ ไม่เจ็บอีกแล้วหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า เอาใจช่วยนะครับสำหรับเดมเบเล่กลับมาเนี่ยแนวรุกของบาร์ซ่าน่าจะ ดูดีขึ้นสังเกตจากในเกมนัดที่แล้วเนี่ยเราต้องเอามาร์ตินเบรธเวทไปเล่นเป็นปีกซ้ายแต่ถ้าได้เดมเบเล่มาเนี่ยเดมเบเล่ก็จะลงเล่นแทนเราจะได้เรื่องของ speed เรื่องของการเลี้ยงกินตัวที่เดมเบเล่ดีกว่าเบรธเวทตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เราจะใช้โจมตีคู่แข่งได้นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวต่อมาครับมาดู เรื่องราวของริกกี้ปุชครับวันนี้เป็นการเปิดเผยจากสื่อของฝั่งอิตาลีนะครับสื่อนั้นเนี่ยมีชื่อว่า เพียเนตมิลานหรือว่าเพียเนต้ามิลานเขารายงานบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยทำการติดต่อมาหาบาร์เซโลนาเพื่อยื่นข้อเสนอ ขอยืมตัวริกกี้ปุชไปร่วมทีมพ่วงออปชั่นซื้อขาด 13 ล้านยูโรในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เนื่องจากตอนนี้นะครับปุชเหลือสัญญากับบาร์ซ่าจนกระทั่งถึงซัมเมอร์ปีหน้า ก็คือเหลือสัญญาในปีสุดท้ายและยังไม่มีการต่อสัญญาเพิ่มเติม นักเตะสามารถเจรจาย้ายทีมได้ในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยกับทีมอื่นๆถ้าเกิดว่าเขาอยากจะย้าย นะแล้วก็ซัมเมอร์เนี่ยถ้าบาร์ซ่าไม่ยอมปล่อยในช่วงเดือนมกราคมจะต้องเสียนักเตะไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่มีค่าตัวเลยมิลานก็เล็งเห็นตรงจุดนี้นะครับทำการยื่นข้อเสนอเข้ามานะขอยืมตัวก่อน จนจบฤดูกาล ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงช่วงซัมเมอร์แล้วก็ จ่ายค่า ซื้อขาด 13 ล้านยูโรโดยมีเงื่อนไขให้บาร์ซ่าสามารถซื้อกลับได้ในอนาคตนะตามแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามิลานเล็งเห็น นะเล็งเห็นโอกาสสบโอกาส เนื่องจากช่วงหลังๆเนี่ยมันมีรายงานบอกว่า ตัวของปุชมีปัญหากับคูมัน มิลานก็เลยเล็งเห็นโอกาสนี้ที่จะสามารถเข้ามาคว้าตัวนักเตะไปได้เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยให้ความสนใจในตัวของปุชอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าทางบาร์เซโลนาจะเอายังไงนะส่วนเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่จริงๆถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าขั้นตอนในการเจรจาเพื่อขยายสัญญากับปุชมันพูดคุยกันไปตั้งแต่บอร์ดบริหารชุดเก่าในยุคของบาโตเมลแล้วแต่สาเหตุที่มันต้องหยุดชะงักไปเนี่ย นะนั่นก็คือมันมีเรื่องของโควิดเข้ามาแทรกแล้วก็ บอร์ดบริหารบาโตเมลเนี่ยทำการลาออกจากตำแหน่งสัญญาฉบับใหม่ของปุชเนี่ยถูกร่างเอาไว้แล้วนะครับจนถึงปี 2024 แล้วก็จะมีการใส่ค่า ฉีกสัญญาเข้าไปด้วยนะแต่ว่ามันต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะรอประธานสโมสรใหม่ที่เข้ามาจากการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยแล้วก็จะต้องพูดคุย กับปุชอีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขแบบนี้นะของเดิมเขาว่าแบบนี้โอเคหรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในสัญญาที่ระบุกันเอาไว้แต่เจรจากันมานานแล้วเรื่องของการขยายสัญญาฉบับใหม่ถ้าเดือนมกราคมนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการต่อสัญญาโอกาสที่ปุชจะย้ายทีมก็มีสูงนะครับซึ่งนอกเหนือจากเอซีมิลานเนี่ยก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวนะกับลีดส์ยูไนเต็ดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพวกนั้น นะขึ้นอยู่กับว่าตัวนักเตะเนี่ยจะไปหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ปุชก็ย้ำจุดยืนมาโดยตลอดว่าเขาไม่มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์แบบไหนที่บาร์เซโลนาก็ตาม นะครับต้องติดตามดูแต่ในความรู้สึกผมไม่คิดว่าปุชจะย้ายนะ ผมว่านักเตะน่าจะอยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อ นะครับส่วนเรื่องของปัญหาอะไรกับคูมันก็ไปเคลียร์กันภายนอกเอา จูเนียร์ฟีโป้ครับก็มีการรายงานจากสื่อมุนโดเดปอร์ติโบโดยมิเกลริโก้นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาปล่อยตัวฟีโป้ออกจากทีมแล้วเพราะว่าเหมือนกับ ไม่ค่อยถูกใจคูมันสักเท่าไหร่ฤดูกาลนี้ได้ลงสนามไปแค่26นาที นะน้อยมากๆเดิมทีเนี่ย ตอนที่ย้ายมาก็ คิดเอาไว้ว่ากิเก้เซเตียนน่าจะให้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าตอนที่อยู่กับเรอัลเบติสตอนนั้นเนี่ยเซเตียนเป็นคนคุมแล้วเด่นมากแต่ปรากฏว่าพอได้ลงสนามเนี่ยก็ยังทำผลงานไม่ดีนะครับยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ บอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยพึงพอใจเพราะฉะนั้นก็จะทำการปล่อยตัวออกไปเพื่อเดี๋ยวไปหาแบ็กซ้ายคนอื่นเนี่ยเข้ามาแทน ทีมที่ให้ความสนใจมุนโดบอกว่ามีกรานาดานะครับ กรานาดาเนี่ยอยากจะได้ตัวของฟีโป้ไปร่วมทีมรวมไปถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับของเดวิดมอยส์ที่ก็กำลังเล็งฟีโป้เอาไว้เพราะว่า2แบ็กซ้ายของพวกเขานะอาตูมาซูอากูเนี่ยได้รับบาดเจ็บน่าจะต้องผ่าตัดที่หัวเข่า นะในขณะที่อารอนเคสเวลครับก็มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าในเกมล่าสุดที่เสมอกับคริสตัลพาเลซดังนั้นเดวิดมอยส์ก็มองที่จะเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพิ่มเติมเล็งมาที่จูเนียร์ฟีโป้แต่อาจจะคุยกับบาร์ซ่าว่าขอเป็นสัญญายืมตัวได้ไหม นะสัญญายืมตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยพ่วงออปชั่นซื้อขาดได้ นะครับก็เดี๋ยวรอดูถ้าปล่อยไปจริงๆเนี่ยโอ้โหคูมันจะไปเอาใครมาแทนวะ ตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับดาวิดอาราบาไหมล่ะ <laughs> นะปล่อยฟีโป้ไปได้ดาวิดอาราบามานี่คือ perfect เลยนะแต่ว่าโอกาสก็ยากนะครับ เรื่องต่อมานี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเกี่ยวกับระดับหัวเรือและก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬา เมื่อวันก่อนเนี่ย มาร์คโอเวอร์มาร์ผู้อำนวยการกีฬาของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับออกมายืนยันผ่านสื่อบอกว่าเขาเนี่ยจะอำลา ตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาอาแจ็กซ์หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆหนึ่งในสโมสรที่ถูกเชื่อมโยงด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือบาร์เซโลนา โอเวอร์มาร์เคยค้าแข่งกับบาร์ซ่าช่วงปี 2000 ถึง 2004 นะครับอยู่ประมาณ 4 ฤดูกาลแต่ว่าเป็นช่วงที่บาร์ซ่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคลากรของบาร์ซ่าเช่นกันนะทีเนี้ยบาร์ซ่าเขาก็กำลังมองหานะคือมุนโดเนี่ยเขาบอกว่า แคนดิเดต ผู้ท้าชิงสมัครเลือกตั้งประธานสโมสรบาร์ซ่าหลายๆคนนะครับมองโอเวอร์มาเอาไว้ให้เป็นผู้อำนวยการกีฬาในยุคสมัยของพวกเขาขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะได้รับการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีอำนาจในการไปเจรจาต่อรองกับโอเวอร์มาสได้มากน้อยขนาดไหนส่วนเรื่องผลงานเนี่ย โอเวอร์มาสอยู่กับอาแจ็กซ์นะครับทำหน้าที่เป็นผอ.เนี่ยตั้งแต่ปี 2011 ดังนั้นนักเตะต่างๆที่ถูกผลักดันขึ้นมา หรือนักเตะที่ถูกเซ็นสัญญามาเนี่ยอยู่ในภายใต้การดูแลของโอเวอร์มาสทั้งหมดเดยอง เดลิก ฟานเดอร์เบก นะ ใครอีกล่ะ หลายคนน่ะนักเตะอาแจกทุกคนน่ะตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมานี่แหละคือผ่านสายตาของโอเวอร์มามาทั้งหมดแล้วดังนั้นเรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดานะครับบาร์ซ่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังเล็งๆอยู่ถ้าได้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเค นะถ้าได้มาเราก็จะได้เพิ่ม connection กับอาแจ็กซ์เข้าไปอีกระดับหนึ่ง นะครับก็อาจจะมีการแบบดึงนักเตะอาแจ็กซ์บางคนเข้ามาเพิ่มอีกในอนาคตก็เป็นไปได้ นะอ่ะโอเคนะครับมาถึงช่วงท้าย เรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์ผมก็เขียนลงไปในเพจแล้วแรงบันดาลใจในการทำผมถักเปียนูนนะ2เส้นนะครับก็กรีซมันน์โพสต์ใน อินสตาแกรมส่วนตัวครับบอกว่า My R Style นี่นะก็ทำตามลูกสาวของเขานั่นเองนะครับเจ้าหนู My R นะ เลียนแบบมาจากตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Frozen ที่มีชื่อว่าอันนา นะครับจะทำเปียสองข้างแต่ของอันนาเนี่ยเป็นแบบเปียใหญ่หน่อยผมยาวไงแต่ของกรีซมันน์ผมมันสั้นมันก็เลยได้แค่นี้ <laughs> นะครับเป็นคุณพ่อดีเด่นนะเป็นคุณพ่อที่เอาใจลูกสาวเก่งมากๆเลย นะครับเรื่องของการดูแลครอบครัวนี่กรีซมันน์เบอร์หนึ่งนะแต่ว่าผลงานในสนามก็ปรับปรุงนิดนึงเรื่องของการจบสกอร์แต่ว่าความขยันความพยายามเนี่ยยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ปิดท้ายเรื่องนี้ที่หลายคนถามผมว่าทำไมผมไม่ค่อยรายงานนโยบายของผู้สมัครคนอื่นๆเลยเนี่ยอย่างของคนนี้เอมิลี่รูซาวที่เขาออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นประธานสโมสรเนี่ย เขาจะตัดเงินเดือนลดเงินเดือนของเมสซี่แล้วถ้าเมสซี่ไม่ยอมลดเงินเดือนเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปเพราะด้วยสถานการณ์ด้วยปัญหา สภาวะทางเศรษฐกิจคือนโยบายของคนอื่นนอกเหนือจาก ลาปอต้าแล้วก็วิกเตอร์ฟอนต์เนี่ยมันไม่น่าสนใจครับอย่างของรูซาวเนี่ยซึ่งรูซาวเนี่ยเป็นหนึ่งใน เนื้อร้ายที่อยู่ในยุคสมัยของบาโตเมว นะครับเป็นเนื้อร้ายในยุคสมัยของบาโตเมวเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็จะ ปล่อยเมสซี่ออกไปถ้าเกิดว่าไม่ยอมลดค่าเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปดึงเอาเนย์มาร์กลับมาร่วมทีมซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลไงคุณจะไปดึงเนย์มาร์ยังไงในสภาพเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาแบบนี้ดังนั้นพวกนี้ผมก็เลยไม่อยากเอามานำเสนอไม่อยากเอามาแบบเอามาใส่หูคนฟังอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบตัวเต็งที่จะได้รับการเลือกตั้งอยู่แล้ว นะครับเรานำเสนอแต่คนที่แบบมีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำหน้าที่นั้นจริงๆอ่ะดีกว่า นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ